นี่ ผู้ปีเดียวปี
สบายดีพี่น้อง
สิพังนี่แหละ
สบายดีสู่ผู้สู่คน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
สบายดีปู่ย่า
ตานาย เนี่ย พูดห้องเอ้ย พูดห้อง
อย่าเอ็ด บ่ เจ้าของนั่นแหละ อย่าเอ็ด หลานสาวมาหาพี่น้อง หลานสาวกับหลานชาย
ถ้วยเท่าใดนะเฮ้ย
จัก
แต่เส้นเนาะ
10 สามถุงนี้ทอน 6,000 24
ถ้วยละ 8,000
สิแม่นติ เออ แม่นนั่นแหละ ถ้วยละ 8,000
แต่หากบ่กินโพพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ขนมทำนะ
ก่อนอื่นก็ฝากช่องหลานเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องวายุ
ฝากกดไลค์กดแชร์
จากสาวผู้ไทยมาเป็นพ่อน้องวายุ มาเป็นแม่บัดนี้พี่น้อง
เป็นแม่น้องวายุ
สามเทื่อเปลี่ยน
เปลี่ยนชื่อสามเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ให้ฮอด
อย่า
1,000 ซับ
หย่าไปจักเดือนวะ
6 เดือน
จนแล้วเดียว
ตั้งแต่เริ่ม
หญ้าเกี่ยวข้าวอะ หญ้าเกี่ยวข้าวดำนาก็เลย อันนี้ก็เลย
ก็เลยดรอปซะก่อน
บัดนี้แล้ว
เฮ็ดใหม่บัดนี้
ตั้งใจใหม่แล้วบัดนี้
เฮ็ดจริงจังบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่กี้ก็จริงจังอยู่ แต่ว่ามันยาก ลูกชายก็
เบิ่งแต่ควัน
เนี่ย พูด อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ฝากให้มันฮอด 1,000 ซับไวๆ
ตอนนี้ฮะก็ฮอด
พ่อน้อง
แม่
แม่น้องวายุ
เออ
แม่น้องวายุพี่น้อง
แต่กดพ่อเข้าไปก็สิเห็นอยู่พี่น้อง
เห็น บ่เป็นหยัง
ไม่ใช่ลอย
มาแล้ว
อ้าว
โอ๊ย เมื่อยเด้
เข้ามาลอย
ใช้ข่อยว่าคอนะมากินเนี่ย
มันบ่
ร้านจะนี่แหละ
ได้หลายขนาดเนาะ 8,000
ขอแอบเออ
โอ้ย
ขอดังอยากไป
ไปโลด ไปโลด เข้าห้องน้ำ
มันสิเหลือได้
เขาบ่ได้ให้อันนั้นบ่เฮ้ย
เขาว่าเอาน้ำแยกบ่ บ่ปนโลดบ่
มันก็เลยกลืนบ่
เส้นลาย
ว่ามันหมดแล้วไหม
มันกินหมดนะ
โอ้ย มันก็ยากแล้ว
แบ่ง
ว่า
ก็แบ่งเอาเฮ้ย ยันบ่เบิดกัน
ไม้แคท
โอ้ย ลูกข่อยแล้ว มาห้ามละอายเอ้ยนะควันนะ เจ้าก็กัดกินแล้วลูก มันเลอะได้ทั่วใจนี่นะ
มีเลอะลงแล้ว กล้าว่าเลอะ นี่จูบดูชิ้นนี้นะ
แกะตรงนี้
ยับไป
ทำไมแคท
ยับมา ยับไป
ขอบคุณครับ
20 บาท
เอ้า
ไปกลับ 40
อ้าว โอ้ย จานละ 40 บ่ โอเค โอเค มือ เออ มาแล้ว มาแล้ว มา โอ้ ปลาหมึกหาตอนนี้ อยู่บ่เท่าเลย
กินน้ำปลาหมึกนะลูก กินน้ำปลาหมึกนะ
เขาปรุงเพิ่มบ่
ปรุงเอง
บ่ เดี๋ยวเขาปรุงเพิ่ม
ปลาหมึกนั่น
สิไหวแท้
ตามุก
มาพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มียำปลาหมึก ไอ้แคนเอามาให้แต่ยำปลาหมึกป้ามินนี่ อย่าเพิ่งรู้แล้ว อย่า โอ้ย มันสิเผ็ด
อยากจะไปกินจูมือ
นี่ไปกินตัวมือ เผ็ดบาด ตัวมือมันก็หมดแล้ว
นี่มันจูบพ่อ
กินหยังตัวมื
อ จับนางวิทาเอามือจับอันนี้เผ็ด
เพราะว่ากินนำอีแม่แล้ว เราบ่ได้ใส่อันนี้เด้
อันนี้แม่จูบ
เพิ่นก็เลยบ่
นะมึงทำเนาะ
เป็นเผ็ดพี่น้อง
อย่าให้ลูกหลังอายเอ้ย
กินจูปุน
อย่ากินตัวเริ่มหมดแล้ว
เขาใส่เบิดเลยเด้
หมดแล้วลูกหล่า
มีมือ
ตักไปซื้อเอา ไปซื้อ
เขามาเลยแม่จำ มาใช่ว่าสิกินจำ
กินก่อน
จะไปกินจูมือ
ไปกินนำอันนั้นไป
มันมืดแล้วลูกหลาน มืดแล้ว
เอ้ย กิน
ผู้ไปกินนำเอื้อยคั่น อยากตัวมือก็
กินนำเอื้อย บ่เอื้อยก็จักอยู่เฉยเอื้อยก็
เอื้อยเข้าห้องน้ำเลย
เอ้ย อย่าจับนะ นั่นจับกับแม่นี่
เก่ง เก่ง เก่ง
เป็นจั่งใดบัดนี้ แซ่บ
เก่ง
อร่อย กิน กิน
เอา เอา
โอ้ย เอาอย่างนี้
โอ้ย
มากินพี้ มากินแล้วก็คะแนนอยู่ มากินพี้ หาวจ้ะ
เออ ไปเห่าอยู่
ประตูอัด กินเป็นอยู่บ่ ฮะ
ป้าเอาเฮืออันหนึ่ง เอาหมดยาม เอ้ย เอามา นี่เอาเลย
เออ ยังอยู่บ่ในตู้เย็น
อย่าให้เด้อ คันอยากกินขนมนะเด้อ
ให้นะ ก็ไม่ได้กินเด้อ
โอ้ย
อย่าเบียดเด้อ
มาแม่ป้า
กิน ตำบักหุ่งกะเผ็ด อันนี้ยังมี
หมูทั้งผู้โจม
โจมมันเลยบ่
จอยโจมมายัง โจมมายังอีจอย
ยิงกล้องไปเบิ่งเพิ่นดู
ยังเฮ้ยนั่นน่ะ
มาเถอะจอย มีก๋วยเตี๋ยว
นั่งได้อยู่เนี่ย
บ่ได้แล้ว เสามันหัก
เจ้าบ่กินบ่ก๋วยเตี๋ยวนี่ มาแล้วแม่
รอกินอิ่มแล้ว
สิไปทางใดบัดนี้
สอง
ไปแล้ว
จักหน่อย
ได้กิน
เราได้กินมาเตี๋ยว
จ้ำบ่ มันกล้ากินแล้ว มันเผ็ด มันกล้ากินแล้ว
มันหักเมื่อคืนนี้
ไปดิ้นนำเอื้อย
หัก
ไปลง
มันชอบ
ลงไปตัวไหน
นั่งเวทแล้วหักโกยเลย ไปหาจิลงตอนไหน
แซ่บๆ พี่น้อง
เผ็ดเด้
เผ็ดบ่
เจ้าปรุงเองเบิดบ่เฮ้ย
เออ
ได้เบิ่งแดง หาแดง
ต้องใส่พริกหลาย
มันแดงนะมัน
ซอสเข้าไปนี่ เดี๋ยวก็ซอสนำ
ผู้เอ่ยเอ็ดบ่ผู้เสียงดิน
พริกทอดนะบ่
พริกก็ทอด
มัน
ยกถ้วยใส่แล้วนะ
น้ำหนัง
น้ำหนักขึ้นไป ขึ้นเนาะ
มามา
มันสิแกง
ไป
ก็ยัน
นี่ อันไหน ยำนี่ ผู้มีกินก๋วยเตี๋ยว มีเยอะก๋วยเตี๋ยวกับยำก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวนี่เผ็ดกว่ายำอีก
ยำบ่เผ็ดบ่ ยับไป
ยับไปไหม เลื่อนสุดเลย
ฮะ
เออ เลื่อนให้มันสุด เออ นาน นายอย่ามา
ยับไป
เข้าเลยได้นาย ยับไปยุ
ไปเป็นนายคนละพี่น้องเอ้ย
ยับไปทางพ่อผู้ร้อย
ทางไหนเข้ามา
เบิ่งยกเบนนี่ก่อน
ยับ
เอ้า
เออ ยับหาแม่บ่
จักจะยับไปทางเหนือ เอาเฮากลางเลย
บ่
ไปเฮาประมาณนะไป
เอาขนมทำเนี่ย
ผู้อยู่ยับ เฮาจะยับไปทางเหนือ เอายับไปกุ้ง
เออ เอาขนมทำเนี่ย แกะแล้ว แกะแล้ว ลูกโดด ลูกโดด
แกะให้แน่
แซ่บอีหลีพี่น้อง ปรุงเองแดงจี๊ดจ๊าดเลย ไปพ้อผู้ไทยคือกัน อีเขากินก๋วยเตี๋ยวอยู่
กินหมึกเนี่ย ไม่ได้ร้อย
ยังว่าผู้สาวกัน
ก๋วยเตี๋ยวปะทะยำ
ก๋วยเตี๋ยวปะทะยำ แซ่บอีหลี ยำนั้นยังบ่ได้ชิม
แต่ว่าบ่อยากเลย
ไผวะ
ขนาดบ่อยากยังเบิดถ้วยเลย มันอยากจักสิส่ำใด
เออ เปรี้ยวๆ
อันนี้ก็ได้กินสองคำ เพราะนี่ประจำพูดไปหมดเลย
กินให้อ้วนพี่น้อง กินให้อ้วน อาหารเที่ยงวันนี้
มื้อนี้แหละ
เผ็ดอีกแหละ
ทำแบบนี้เถอะ อ่ะ
หมดกัด
งับ งับ งับ
นะ มันมีวิธีดึง
มาเลย
พ่อเอ้ยนะ
น้องเอ้ยมากินน้ำแม่โย
น้องแม่แกะเถอะ
เอ้ยเย็นนี่ก่อน ไปหาอยู่ตู้เย็นกินจัก
มาพี่มา มา
มา
ແປ້ງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ກິນແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍຊິແປ້ງໃຫ້.
ຊິແປ້ງ
ຜົມເອົາຂີ້ດິນນະ.
ເອີ ຢ່າເພິ່ງໄປເຮັດ ມັນກະເປົາຂ້ອຍຊິຕົກແຕກ.
ຮະ?
ມາພີ້.
ຮະ?
ມາພີ້.
ເອົ
າ. ແມງວັນຜີບ້າຫາຕົ້ມນະ.
ຮູ້ຢູ່ມັນຜີບ້າ.
ແຊບຢູ່ຍຸ ບໍ່ຍຸ?
ແຊບ.
ໂອ້ຍ ຄືຈະຕຳກ້ອງ.
ຜູ້ໃດລະ ຜູ້ໃດຫໍ່ໄຟກັນນະ.
ວ່າ ເອີ ຊາວຈ່ອຍ.
ເປັດໄກ່ກໍຫຼາຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ລວມກັນປະມານ 200.
ແມ່ຊື້
ຂອງມັນລ້ຽງງ່າຍເດ້ ມັນມີໄດ້ຕິດເຮືອນເບິດແລ້ວເນາະ ມັນຢູ່ແຕ່ເຮືອນເຈົ້າຂອງ ສະບາຍຄືເພິ່ນ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນຢູ່ໃນບ້ານ ມັນແອອັດ.
ກິນຢູ່ນີ້
ເນາະ ບ້ານ ບາງທີມັນໄປແລ້ວກໍ
ເຈ້
ທີ່ໄປນຳ.
ອັນນີ້ມັນ
ຍ່ອຢາກບໍ່?
ຫຍ້ານະ ຈັ່ງຊິມີເປັດໄກ່ໄປທາງອື່ນ.
ຄັນນັ້ນ ຄັນເອົາວ່ານາແຮ່ງເຕັກ ຍາມນາແຮ່ງເຕັກ.
ຖາມວ່າຫຍັງ?
ເພິ່ນເຈົ້າຂອງເຂົ້າມາແລ້ວເຫນະ.
ຢ່າເປີດ ຢ່າລູຊິດ.
ໃສ ດຽວຫາເອົາກ່ອນ ໃຫ້ເຈົ້າເຫັນເຈົ້າໄດ້ກິນ.
ຫາຖ້ວຍເອີຍເນາະ.
ຈູບຢູ່ນີ້ ທາງນີ້ປີເສືອ ນາງສະໝອດ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ນີ້ເຈົ້າລືມສະບາຍດີ.
ດຽວ
ເອົາໄໝ?
ດຽວ ດຽວ.
ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ ນັ້ນ
ກິນອັນ ກິນອັນເພີນຳໜ້ອຍເດີ.
ເອັດຄືເອີຍເດີ ວ້າວ ວ້າວ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງເດີ. ເຮັດໄດ້ໄດ ທຸນັ້ນເດ້.
ທຸດູລູກຫຼານ ທຸດູ.
ທຸເຮັດໄດ້ໄດ. ອຸ້ຍ ບໍ່ໄດ້ກິນອັນດີໂດໄດ້ຫັ້ນ.
ເອີ ທຸຄັນເຍີະນະ.
ເຮັດດູກັນຢາເນາະ.
ຕາຊິໄປຊື້ເຮີ.
ເອີ ນັ່ງນີ້.
ຊິຊື້ໂທລະສັບ ເອີ.
ຫາຊື້ໂມງກັບໂທລະສັບ.
ຊື້ໂມງກັບໂທລະສັບ.
ຊື້ໂມງກັບໂທລະສັບ. ອ້າວ ຄືເອົາຫຼາຍຢ່າງ.
ເອົາມາແລ້ວ ຊື້ມາເຕັນ ຊື້ມາເຕັນແລ້ວກໍໂທລະສັບ.
ນີ້ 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 ຊື້ດີໆນະ.
ก๋วยเตี๋ยวไก่ นึกว่าก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ.
ແຕ່ລະຮ້ານກໍບໍ່ຄືກັນເດ້.
ໝົດແລ້ວເດ້ ໝົດແລ້ວ ໝົດແລ້ວ.
ເອີ ເວລາຈັ່ງໄປຊື້.
ເອົາຂະໜົມ.
ນັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ກັບແມ່ຊິຖ່າຍຄລິບກັນ ຊິວົນເດ້.
ດຽວນີ້ກໍ
ຕອນນັ້ນຕ້ອງປ່ຽນຄິວກັນແລ້ວ.
ເອີ
ຜູ້ໃດຊິກິນກ່ອນ ພໍ່ຫຼືແມ່?
ຕ້ອງຄລິບຫ້າເດີ ຊິໄຂເດ້ ທັງລູກໄມ່ໄປນຳ ມັນກິນ.
ຍັງ ຍັງ ຍັງ.
ເອີ ຍັງຊື່ຂອງໃຄໃຫ້ນະ ຫົວກະຕະປຶກ ປູນ ເຈົ້າເພິ່ນເຮັດເປີ.
ກິນມັນໝົດເດີ້ ປະໄວ້ບໍ່ໄດ້ຜູ້ກິນເດີ້ ก๋วยเตี๋ยวนะ
มันสิหมดคนละกันเนาะ
หลายเติบเนาะ
กินกันเนาะ
กินมันหมด
ตัว 8,000 9,000 เป็นเงินบาทจักบาทล่ะ
โอ้ย 20 บาท มีฮอด
30
35 32 บาท ประมาณ 30 เนาะ ของว่า 12,000 ผู้จัง 40 บาทเนาะ ของร้อยละ 22 11,000 นะ ร้อยละ 32 มัน
มันดิ้นแดง
อิ่มเลยบ่
อิ่มแล้ว ก็ว่าจะได้อิ่มแล้วว่ะ
เนาะ ได้ยิน
ลืมกินยำเลย
ลืม ปรุงลุงโลด หมดแล้วพี่น้องเฮาเนาะ ยังเหลือแต่น้ำจุ่ม
กินน้ำตัว
บ่
บ้านนี้อยากอ้วนกินแต่ตอน
กินแต่ตอน กินน้ำเนาะ
เจอ ยำ กินแม่มายำ เออ ยำใส่เห็ดบ่ ยำเห็ดเข็มทอง
เด็ดเนาะ
อยู่หมดแล้ว
ไอ้ดำผูกต้นไม้หัก
ไอ้ดำไปไสลอยมื้อนี้
จักบ่ฮู้
ไอ้ดำไปโรงเรียน
โอ้ย คือบ่มา
ผักมันบ่กินเนาะจ้ะเลย
แม่ตี้ ไอ้ดำคือบ่มา
สุดเบิด
แม่ตี้ ไอ้ดำคือบ่มา
แซ่บอีหลีพี่น้อง ยำนี่ก็แซ่บ
อ้ายดำไปโรงเรียน เดี๋ยวอ้ายดำก็มาแม่
เบิ่งไก่ตัวนี้
หัวดี ไปจะไปความ บ่มีชื่อสิไปหยัง
พอแล้ว 10 ปีแล้ว พอแล้ว ถามไหม ถาม เออ ถาม
พี่บ้า
ถามแม่ช่องนะ ถามมาสองคนเลย ว่ามันกินแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
ฝากก่อน
ฮะ ได้กินเลยนะ
กำลังเขินกันอยู่พี่น้องเอ้ย ให้ฝากช่อง
ยำก่อน
มือใหม่ บ่ใหม่แล้วเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้อง ช่องแม่น้องวายุ
แม่น้องวายุนะ ตะกี้พ่อน้อง <laughs> แม่น้องวายุ
ตะกี้
แต่ก่อนนะ พ่อน้องวายุ แล้วก็สาวผู้ไทย บัดนี้เป็นแม่น้อง
ตะกี้นะสาวผู้ไทย
เออ สาวผู้ไทย
สาวผู้ไทย
บัดนี้พ่อน้องวายุ
พ่อน้องวายุก็บ่เวิร์กพี่น้อง เปลี่ยนเป็น
เป็นแม่
แม่น้องวายุ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหลานเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องวายุเนาะ อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดหมากกระดิ่งเนาะ ให้ฮอด 1,000 ซับไวๆ ให้เพิ่นผ่านเร็วๆ เด้อพี่น้องเด้อ
2,000 ซับบ่
ตอนนี้เฮาก็ได้แสนกว่าซับ เฮาก็ได้ 186 นี่แหละพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเข้าไปฝากกดติดตามหลานเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
ไปใช่ไหมนะ ก็เห็นเนี่ย